เอาอย่าเพิ่งลง จะฝ้าวลงไปใส่เดิน ฮะ จะฝ้าวลงไปใส่ คือนางยังสั่นล่ะนางเหยียดสลอย หืม คือนางยังสั่น อ๋อสิไปใส่ล่ะ หืม <laughs> ไปแล้วยายเห็นแม่มา เห็นแม่กับยายมา <laughs> รถมาลูกรถมารถมา <laughs> อะอี ไป
ไปลูกไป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 
ไปใส่บาตร
เริ่มเบิ่งหมูหมาหมูนั่นมาแต่ไสหลายคักไหม
อุ้ยหมาใหญ่ยุกัดกัดกัด
กองเต็มหนทางอยู่ไหมล่ะ
เอาลูกมาเร็วๆมันจะกัดเร็ว
พูดน่ะ พูดน่ะ หมามาแต่ไสหลายเต็มหนทางอยู่
ป้าเขาบ้านตอนนี้ก็ให้แล้วมามาเร็ว
ลาปะ
มาพี่มาพี่มาเร็ว
เดี๋ยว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  ไป ไป